วันนี้นะคะจะพามาติดตามเรื่องราวของการน้อมนำแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อร่วมกันดูแลทรัพยากรดิน น้ำป่าแบบง่ายๆค่ะ และยังสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยในการเข้ามาเรียนรู้ภายในรีสอร์ทสวนป่าในเมืองที่พัทยาค่ะ แน่นอนค่ะเราจะต้องไปพบกับคุณหมอสัญญานะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอหัวใจไทยค่ะ ได้ดำเนินเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทมาเป็นเวลานานมากกว่า สามสิบ ปีนำมาสู่การสร้างป่าเล็กๆ กลางรีสอร์ทเมืองพัทยาไปเลยค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอน แนะนำข้าพเจ้ามาโดยตลอดถึงความสำคัญของป่าไม้ ว่าป่าไม้ของไทยมีความสำคัญหลายประการ คือเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศ และช่วยดูดซับน้ำไว้ในรากและใต้ดิน กลายเป็นน้ำใต้ดินให้เราใช้ ช่วยสร้างความชุ่มชื้น ดึงดูดให้มีฝนมาตกในพื้นที่ และช่วยต้านความแรงของน้ำป่าเวลาฝนตกหนัก
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้สะท้อนถึงความห่วงใยในปัญหาของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือเส้นทางอันยาวไกลและยากลำบากของการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทำให้พระองค์ทรงเข้าพระราชฤทัยในความสำคัญของผืนป่า อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยทั้งประเทศ พระองค์ทรงห่วงใยป่าไม้ถูกทำลาย จึงทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระราชฤทัยฟื้นฟูอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรงบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่างในการสร้างความสมบูรณ์ให้กับผืนป่าน้อยใหญ่ การกลับคืนของความสมบูรณ์ทางชีวภาพของผืนป่าเมืองไทย ในรูปของสวนป่าสิริกิติ์ดังได้ปรากฏความสำเร็จในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย มาจนถึงแนวพระราชดำริการสร้างสวนป่าในเมืองใหญ่ ที่สำคัญ แนวพระราชดำริในการจัดสร้างสวนป่าในเมืองใหญ่ได้สร้างความสมดุลระหว่างป่าคอนกรีตและป่าสีเขียว สวนป่าในเมืองใหญ่จึงได้รับการสานต่อสร้างพื้นที่สีเขียวกลางเมืองพัทยา ท่ามกลางความเจริญที่โอบล้อมด้วยป่าคอนกรีตโดยรอบพื้นที่ แต่ทว่ายังคงหลงเหลือพื้นที่สีเขียวเล็กๆแห่งหนึ่งได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถลดภาวะโลกร้อนความสำเร็จของเมล็ดพันธุ์แห่งแนวคิดเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เมืองและป่าได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งภายใต้หลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเราจะไปสัมผัสความสดชื่นสดใสสร้างหัวใจสีเขียวไปพร้อมๆกันค่ะ
ที่นี่ ยี่สิบสาม ไร่ เมื่อก่อนนี้เป็นไร่มันสำปะหลังไม่มีอะไรเลย ดินเฉยๆ ก็จากแนวทางที่ผมได้ไปเห็นมาของในหลวงแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้ปลูกป่าขึ้นมา ที่ที่ผมไปเห็นแล้วมันมหัศจรรย์อยากจะทำให้คล้ายก็ห้วยข้องไคก็เป็นสิ่งที่ดี อันนี้ผมก็คิดว่ายิ่งมองไปมันมันไม่มีสีอื่นเนี่ยมันมีแต่เขียวอย่างเดียว ก็จะพยายามปลูกให้มากที่สุดนะ
สำหรับการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศลดภาวะโลกร้อนภายในซูก้าฮัทรีสอร์ทแห่งนี้ ได้ผสมผสานแนวพระราชดำริในการสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดินด้วยการทำฝายร่องน้ำเล็กๆกระจายความชุ่มชื้นให้ทั่วบริเวณพัฒนาดินเสื่อมโทรมเพิ่มแร่ธาตุด้วยการปลูกแฝกและใช้แนวพระราชดำริการปลูกป่าด้วยไม้ยืนต้นพันไม้ในโครงการพระราชดำริเกิดสังคมของสิ่งมีชีวิตเป็นระบบนิเวศที่เกื้อกูลกันได้เป็นที่พักพิงอาศัยให้กับสัตว์ต่างๆภายในรีสอร์ท
ต้นไม้ที่เลือกมาก็ได้รับมาจากโครงการพระราชดำริต้นพยุง ต้นพยอม แล้วก็ยางนานะสามอย่างนี้เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม แล้วก็ปลูกที่ไหนก็แล้วแต่นี่อยู่ยงคงกระพันไปได้เป็นร้อยปี นี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะทำที่นี่ แล้วก็สำหรับหญ้าแฝกเนี่ยนะเพิ่งมาเริ่มเมื่อ ห้าหก ปีมาเนี่ยนะว่าดินที่ผมซื้อมาทำเนินดินเนี่ยมันเป็นดินที่มันแย่ที่สุด ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ก็เลยหญ้าแฝกนี่รากมันชัยเข้าไป หลังจากนั้นก็มาปลูกเป็นสวนครัว ระหว่างกอของหญ้าแฝก อันนี้เป็นสิ่งที่สุดๆจริงๆนะ
สิ่งที่เรา
ยิ่งไปกว่านั้นภายในรีสอร์ทแห่งนี้ได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าดังเช่น
ให้มัน เออดี ให้คนเข้าใจ
เศษใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาให้เกิดประโยชน์โดยนำมาบดใช้เป็นปุ๋ยสำหรับแปลงพืชผักสวนครัว
เออ แล้วก็ใส่
ในขณะที่เศษพืชผักที่เหลือจากการประกอบอาหารยังนำมาทำปุ๋ยหมัก
ไปเลยนี่แล้วกัน ใส่ทับไป นะฮะ
ใช้ภายในรีสอร์ทเป็นการปลูกฝังให้บุคลากรได้เห็นคุณค่าของคุณประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
นั่นแหละใส่ ใส่ไปเรื่อยๆ ที่รีสอร์ทของเราเนี่ยฮะเรากวาดใบไม้เราเอาไปทำปุ๋ยหมักครับผมทำตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำเศรษฐกิจพอเพียงใบไม้ที่เราเก็บนี่เราก็จะเอาไป ทำปุ๋ยหมักเข้าเครื่องย่อยนำใบไม้ที่เราย่อยนะฮะมาทำการใส่ต้นไม้ที่เรามีสวนครัวอยู่ใกล้ๆครัวเป็นผักกาดหอมแล้วก็ผักกาดขาวครับผมนี่เป็นเนินที่เราปลูกหญ้าแฝดเพื่อป้องกันดินไหลฮะตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วต่างชาติมาพักที่รีสอร์ทของเราเขาเห็นแล้วเขาก็ชอบเป็นหญ้าที่มหัศจรรย์
จึงกล่าวได้ว่าความสำเร็จบนพื้นที่เล็กๆแห่งนี้
รอบๆนี้ก็คือ
คงความเขียวได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งแนวคิดในเรื่องป่าชุมชนสู่ป่าในเมืองด้วยการหันมาใส่ใจถึงความสำคัญของการร่วมกันปลูกต้นไม้ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าจะได้เห็นผลแต่หากได้รับการรดน้ำพรวนดินร่มเงาของต้นไม้ก็จะทำให้ลดภาวะโลกร้อนในเวลาเดียวกันก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้กับประเทศด้วยการทำรีสอร์ทสีเขียวป่าในเมืองตามแนวพระราชดำริร่วมกันสร้างกำแพงสีเขียวแต่งแต้มสีสันสดใสความสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างยั่งยืน
วันนี้นะคะถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องน้อมนำแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการร่วมกันดูแลทรัพยากรดินน้ำป่าเรามีตัวอย่างความสำเร็จผ่านศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายและที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนไทยที่มีหัวใจสีเขียวทำรีสอร์ทสีเขียวบนวิถีแห่งความพอเพียงสวัสดีค่ะ